พี่น้องเอ๋ยเดินทางมาไม่เมื่อยเดินทางไม่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านเด้อบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวมื้อนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของเนี่ย เลิงนกทานะฮะจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ย นี่คือทางไปนาของจังหวัดยโสธรอีก เส้นทางหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะอาจจะบ่เป็นคือกันหมดทุกๆบ้านทุกๆจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่บ้านนะฮะ บ้านสวาดเนาะพี่น้องเนาะสวัสดสวาดประมาณนี้แหละพี่น้องเลย นะฮะอยู่ที่นะครับอำเภอเลิงนกทา ก็ถือว่าเป็นทางไปไฮ่ไปนาของชาวบ้านเด้อพี่น้องนะบ่าวโบ้ก็ถือว่าจะรีวิวเด้อพี่น้อง ออกจะไปฮอดด้านนอกพุ่นเด้อด้านนอกพุ่นเด้อเมื่อยหลายวันนี้มาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เขตพื้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นเขตพื้นที่อาจจะบอกได้ว่า ย้อนยุคไปอีกหลายปีเนาะพี่น้องเนาะของประเทศไทยหาชมได้ยากหาเบิ่งได้ยากเด้พี่น้อง เส้นทางไปนาตอนนี้เพิ่นก็ถือว่าปูยางและก็ลาดคอนกรีตเด้ มาวันนี้ก็ถือว่าได้เห็นภาพบรรยากาศอีกภาพบรรยากาศหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะด้านขวาก็เป็นทาง หินแห่เนาะพี่น้องเนาะ เสาไฟฟ้ามาแล้วทางลาดยางก็อาจจะตามมาอีกอีกบ่โดนบ่นาน ทางหลังก็เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเด้พี่น้องบ่เชื่อ <laughs> บ่าวเองก็ถือว่า เก็บภาพบรรยากาศ ตอนที่ตัวเองได้ไป ตอนที่ตัวเองเดินทาง รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านก็อยากให้บ่าวโบ้รีวิว ภาพถนนที่ยังเป็นหินแห่ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าบ่าวโบ้ยังมีอยู่เด้อยังมีอยู่เด้อว่าซั่นนะฮะสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นวันที่ วันที่ยี่สิบแล้วพี่น้องเอ๋ยวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง ถือว่าบ่าวโบ้ก็รีวิวออกมาตั้งแต่ ทงหน้าหมดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะฟอร์มเสาไฟฟ้าตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ๋ยเมื่อกี้นี่ก็มีหมู่บ้านเด้ หมู่บ้านหลายหมู่บ้าน เดี๋ยวบ่าวโบ้จะรีวิวออกไปจนฮอดทางที่เป็นทางลาดยางพุ่นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าทางคอนกรีตแล้ว เข้ามาในหมู่บ้านแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสี่โมงแลงบ่ายสี่โมงแลง นะฮะ นี่แหละคือภาพบรรยากาศของ หมู่บ้านเด้อพี่น้องเอ๋ยหมู่บ้านสวัสดเนาะสวัสดนี่แหละ เฮาทำการเลี้ยวซ้ายกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย เบิ่งว่าบ่าวโบ้จะไปฮอดไส เมื่อกี้บ่าวโบ้มาทางนี้ออกไปทางนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดินทางไปจนฮอดถนน ลาดยางอย่างดีให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิว่าบ่าวโบ้ตั๋วเด้ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็เป็นภาพอีกคลาสสิกคลาสสิกหนึ่งพี่น้องเอ๋ยรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้าท่านใดที่ยังคิดฮอดบ้านหรือว่าคิดฮอดอดีตที่ เพิ่นยังมีหินทางหินแห่อยู่แต่มื้อนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าได้เก็บภาพ บางส่วนบางตอนฝากทุกท่าน ตอนนี้ก็ที่ว่าเขามาในหมู่บ้านแล้วบ่าวโบเองจะเดินทางออกไปทางที่เป็นทางลาดยางของเมืองไทย ในเขตพื้นที่ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เอา เลี้ยวไปทางนี้เบิ่งดูหรือสิตรงไปเอาตรงไปก่อนกันแล้วกัน เบิ่งภาพบรรยากาศของ อ่า หมู่บ้านเด้อพี่น้องหมู่บ้านสวัสดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสวัสดนี่แหละบ่าวบอกกับบ่แน่ใจเนาะ สอเสือวอแหวนสระอา แล้วก็ซอเสือกระรั่นบ่พี่น้อง นี่คือทางลาดยางแล้ว เป็นทางลาดยางนะฮะของ อ่า ถนนชนบทของประเทศไทย นี่คือจังหวัดยโสธรเมืองบั้งไฟโก้อีกเส้นทางหนึ่งที่บาโบเอง รีวิวให้พี่น้องเบิงนี่คือทาง ชนบทของประเทศไทยในเขตพื้นที่จังหวัดยโสธรยโสธร บาโบเองก็สิขับรถไปอีกจักน้อยจักหน่อยเด้พี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศยามแลงแล้วให้แล้วหน้า เพิ่นก็เข้ามาในบ้านเด้พี่น้อง นะฮะ นี่แหละคือพื้นที่ที่บาวโบได้ไปพื้นที่ที่บาวโบได้มา ภาพทุ่งไฮ่และกระทุ่งนา เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามเด้พี่น้อง หมู่บ้านสวาดเนาะพี่น้องเนาะสวาด ถ้าสวัสดก็สิบ่มีสระอาแต่ว่าบาวโบเห็นมีสระอาก็อาจจะอ่านว่าสวัสดเนาะพี่น้องสวัสด นี่คือทางหลวงแผ่นดินเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ้านสวัสดน้อยอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ตอนนี้บาวโบเองก็ถือว่า อยู่ในทางหลวงชนบทของประเทศไทยยโสธรหมายเลขสี่ศูนย์สามหกเนาะพี่น้องเนาะสี่ศูนย์สามหกนั่นเองทางหลวงแผ่นดิน บ่แม่นทางหลวงแผ่นดินพี่น้องเอ๋ยนะฮะทางหลวงชนบทของประเทศไทย นี่คือ เส้นทางที่บ่าวโบได้มา เส้นทางที่บ่าวโบได้มาสัมผัส กับพื้นที่ที่บอกได้ว่าบางท่านอาจจะบ่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านอาจจะมาแล้ว นะฮะ นี่แหละคือภาพแบบ บ้านนอกของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเขตนอกเขตต่างจังหวัดของเมืองไทย เห็นแล้วเป็นจังไดเห็นแล้วเป็นจังได ฝากสวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อนึงเด้อนะฮะฝากสวัสดีทักทายพี่น้องที่อยู่กรุงเทพเมืองใหญ่ต่างจังหวัดของประเทศไทย และกะ ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศที่บาวโบเองเห็นแล้วกะ ออนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะมักหลาย ได้กลิ่นอายของต้นเขา ได้กลิ่นอายของกลิ่นดินเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน นี่คือทางหลวงชนบทหมายเลขสี่ศูนย์สามหกพี่น้องเอ๋ย ยโสธรก็ได้มาฮอดแล้วก็ถือว่าเก็บภาพความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิตของบาวโบ ได้มาเห็นเส้นทางแห่งนี้ได้มาสัมผัสกับเส้นทางที่ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยขนคิงลุก <laughs> มันมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขแบบ อ่าชาวบ้านชาวบ้าน บ้านห้วยกลอย แบบที่ชีวิตชีบ่ได้ดิ้นรนหาอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบ ธรรมชาติเฮ็ดไร่ไถนา สอนปูหาปลา เลี้ยงชีพเนาะพี่น้องเนาะ ออกจากทางหินแห่ตอนนี้ก็เป็นทางหลวงชนบทแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยนี่คือเส้นทางหลวงชนบทบ้านนอกของประเทศไทยในเขตพื้นที่ของจังหวัดยโสธร เอามาฝากตอนพี่ฝากตอนน้องหวังว่าคงสิมักและกระถือใจหลายบาโบเองก็ถือว่าดีใจและก็มีความ อิ่มเนาะพี่น้องเนาะอิ่มในการเดินทางมาบนถนนเส้นนี้ จากทางหินแห่ออกมาทางลาดยาง เห็นพี่น้องบ่เห็นเห็นบ่พี่น้องเอ๋ยเห็นบ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะภาพบรรยากาศที่บาโบเองฝากไว้ หวังว่าทุกท่านคือสิมักบ่หลายกะคงหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เมืองบังไฟโก้ยโสธรเป็นเมืองที่ดังโด่งดังเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ถือว่าจะลงไปสัมผัสกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่และทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ ขออนุญาตลงไปสัมผัสสูดไอ้กลิ่นหอมๆของต้นเขาจักหน่อยกลอนพี่น้องเอ๋ยเอา ฝั่งนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเส้นทางที่บาวโบมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยได้กินไอของต้นเขาพี่น้องเอ๋ยเนี่ยต้นเขาเป็นห่วงกำลังออกห่วงอยู่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยถ้าเป็นเขาก็ถือว่าเขาใหม่ เขาที่งดงามเขาที่สวยอีดีอหลอ มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ ตามบาวโบมาฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ย นี่คือจังหวัดยโสธร นี่คือเส้นทางที่บาวโบจะมุ่งหน้าเข้าไปทางจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศของ ทุ่งไฮและทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศความเป็นบ้านนอกชนบทของประเทศไทยภาคตอนพี่น้องนะฮะสำหรับท่านที่มักและก็ชื่นชอบคลิปของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาวโบสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันอยากให้มาเห็นเด้ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาเห็นภาพที่เป็นธรรมชาติแบบนี้เมื่อแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ ไปเมื่อแล้วมาทางฝั่งนี้เร็ว